การนุ่งผ้าและรัดเสื้อของตัวแสดงละคร การนุ่งแบบหางหงส์และหางปรก ตัวพระ 1. คนแต่งตัวจะต้องจีบผ้าก่อนนุ่งผ้า โดยนำผ้ายกมาทบกันสองข้าง ความกว้างของหางหงส์ประมาณ 3 นิ้วมือ หรือ 2 นิ้ว ความยาวของหางหงส์จากก้นย้อยจรดน่องของผู้แสดง หรือวัดจากความสูงของผู้แสดง เช่น ผู้แสดงมีความสูงประมาณ 150 ถึง 155 เซนติเมตร จะยาวประมาณคืบกว่า หรือ 7-8 นิ้ว จีบทบกันไปมาประมาณ 6 จีบ กลึงไว้ด้วยด้ายตรงระหว่างความกว้างของหางหงส์ กว้างประมาณ1 ถึงเศษ 1/4ของผ้า กลึงชายผ้าที่จะปล่อยเป็นหางหงส์ 2. ผู้แสดงจะนุ่งสนับเพลาหรือกางเกง ไม่จำเป็นที่จะนุ่งผ้าพอก เนื่องจากผู้หญิงมีสะโพกอยู่แล้ว 3. นุ่งผ้ายก โดยนำผ้ายกที่จับหางหงส์ไว้ด้านบน จีบทบกันไปมาเข้าหาผู้แสดงจนหมดหน้าผ้า จับจีบด้านหลัง3 จีบ ห่างกันจีบละ1 เซนติเมตร เหลือผ้าด้านล่างไว้ประมาณคืบกว่า หรือประมาณ1 ฟุต 4. จับจีบด้านหน้าขวา3 จีบ ด้านซ้าย3 จีบ จีบจากด้านหลังมาด้านหน้า มารวมไว้ตรงหัวเข็มขัด หรือชายพก 5. จับจีบทบกันไปมาเข้าหาผู้แสดงจนหมดผ้า ตลบผ้าไปด้านหลังทับจีบ3 จีบ จับจีบให้เรียบร้อย ใช้ผ้าคาดเอวทับผ้ายกทั้งหน้า หลัง ผ้าทับตรงเชิงกรานทั้งสองข้าง ปล่อยจีบลงมาม้วนผ้าตรงหางหงส์เหลือไว้ประมาณ5 จีบ มาทำเป็นหางหงส์และผูกที่ใต้เข็มขัด 6. ใส่ห้อยข้าง2 ผืนบนผ้าคาดเอว แยกผ้าที่เหลือจากทำหางหงส์ไปทางด้านซ้าย ขวา ให้ขนานไปกับผ้าคาดเอวผืนแรก ใช้ผ้าคาดเอว 10 คูณ 2.5 เมตร คาดทับอีกครั้ง กรณีนุ่งหางปรก แยกผ้าที่เหลือจากทำหางหงส์ตลบแผ่ออกไปปิดสะโพกบนด้านหลังทั้งสองข้าง ให้จีบของหางหงส์อยู่ระหว่างกลางผ้าที่แผ่ออก การนุ่งหางปรกนี้จะใช้ในการแสดงเรื่องพระลอ หากเป็นนายแก้วขวัญจะนุ่งแบบก้นแป้นทำหางปรกลงมา ใช้ผ้าคาดเอว 10 คูณ 2.5 เมตร คาดทับอีกครั้งหนึ่ง 7. ตลบผ้าสนับเพลาที่เหลือลงมาด้านล่าง 8. ใส่เสื้อแขนสั้น โดยการเย็บเสื้อนั้นจะต้องเย็บในลักษณะลายชนลาย คือในการปักเครื่องโขนละคร มีลายกนกลวดลายต่างๆ ที่มีรูปลักษณ์ลวดลายแตกต่างกัน ฉะนั้นคนแต่งต้องมีเทคนิคเฉพาะตัวที่จะต้องรัดเสื้อให้เข้ากับรูปร่างของผู้แสดง ลายเสื้อต้องต่อเนื่องกัน ซึ่งมองแล้วแทบจะไม่เห็นรอยด้ายที่เย็บไว้ โดยการเย็บตัวกนกด้านซ้ายตัวใด ก็ต้องเย็บกนกตัวด้านขวาตรงดอกเดียวกัน ตั้งแต่ใต้หน้าอกหรือลิ้นปี่เป็นรูปพีระมิด จนถึงสะโพกบน เก็บด้ายที่เย็บไว้ 9. ใส่รัดสะเอว อ้อมจากด้านหลังมาด้านหน้า มาทบกันไว้ที่ผ้าคาดเอว ใช้ด้ายที่เหลือจากการรัดเสื้อ เย็บต่อไปให้เรียบร้อย กลึงด้านหลังหางหงส์หรือผ้ายกไว้กับรัดสะเอวมิให้เคลื่อนที่ ใส่ห้อยหน้าปิดทับผ้าที่ผูกไว้ด้านหน้า พร้อมกับเย็บกลึงไว้ 10. เย็บเสื้อบนเนินอก ติดกรองคอโดยเย็บไว้กับเสื้อ 11. ใส่เครื่องประดับตามตำแหน่ง เช่น ทับทรวง สังวาล ปวะหล่ำ กำไล แหวนรอบ ข้อมือ ข้อเท้า และเข็มขัด